เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ เอาละครับ ก็ตามที่มีกระแสเรียกร้องมานะครับ อยากให้ผมทำการรีวิวไอคอนนะตัวเก่าๆบ้างนะครับ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมเนี่ยเอาจริงๆสารภาพพูดจริงๆนะไม่เคยได้จับตัวนี้เลยนะครับ อาจจะมีเฉียดๆบ้าง ผ่าน ID คนอื่นที่ผมหยิบมารีวิว แต่ก็ไม่เคยได้จับแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเลยนะครับ ที่ผมจะได้ลองกลับมารีวิวนะครับตำนาน gen แรกของเรานะฮะนั่นก็คือโยฮันครัฟนั่นเองนะครับ บุรุษที่เรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดนะฮะหลายอย่างมากๆในวงการฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ฝึกซ้อมรามาเซียนะครับ ระบบการเล่นของบาร์เซโลนาติกิตาก้านะครับเรียกได้ว่าเป็นโอ้โหบุคคลที่มีความยิ่งใหญ่ แล้วก็มีความสำคัญกับวงการฟุตบอลในโลกของเรามากๆเลยนะครับอ่ะมาครับมาค่อยๆดูเรื่อง ราคากันดีกว่า คือถ้าเกิดใครหลายคนจำได้นะ โยฮันคราฟเนี่ยใน gen แรกนะฮะราคาเนี่ยจะสูสีกับยูเซบิโอเลยในช่วงแรกๆได้ซ้ำนะ ผมจำได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยโยฮันคราฟเนี่ยราคาแพงสุดในเกมเลยนะครับในช่วงตำนานเข้า แล้วก็พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่ายูเซบิโอได้รับความนิยมขึ้นมาแซงนะครับ แต่ก็อันนี้เป็นความทรงจำที่ผมพอจะจำได้นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่า M ครับ ก็ถือว่า พอหาซื้อกันได้ไม่ได้แพงมากนะครับ อ่ะ โยฮันคราฟนะครับเล่นได้ทั้งตำแหน่งหน้าต่ำนะฮะแล้วก็หน้าเป้านะถนัดสุดก็คือหน้าต่ำนะครับ FP 27 นะครับส่วนสูง 180 น้ำหนัก 71 รูปร่างผอมถนัดทั้ง 2 เท้า skill move 5 ดาวนะครับ มี flair นะครับ มี playmaker นะฮะ มี outside foot shot shooting chip shot และก็ technical dribbler นะ ค่าพลังที่ดีๆนะครับ speed ต้น จบสกอร์ โอ้ดีหมดอะเกมรุกนี่ผมแทบไม่ต้องพูดด้วยซ้ำครับ เลี้ยงบอล 121 ยิงโค้ง 119 ควบคุมบอล 119 นะครับ ปฏิกิริยา 118 นะเร็วมาก ควบคุมอารมณ์ 117 นะครับ ถือว่าเป็นกองหน้าตัวต่ำที่ค่าพลังเนี่ย OP มากๆนะครับสำหรับโยฮันคราฟนะ อ่ะมาดูแผนที่ผมใช้รีวิวดีกว่าครับในคลิปนี้นะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพื่อให้สอดคล้องนะครับผมจับโยฮันคราฟเนี่ยมาเล่นเป็นตำแหน่งหน้าต่ำนะครับ แล้วก็มีการปรับแผนนิดหน่อยนะเพื่อชูโยฮันคราฟกับโรนัลโดค่อนข้างเยอะนะ โดยการให้2ปีกเนี่ยลงมาต่ำมากขึ้นนะฮะแล้วก็โยฮันคราฟเนี่ยเล่นหน้าต่ำคนเดียว ยืนอยู่หลังคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทำให้สามารถ เล่นคู่กันเนี่ยได้เยอะมากนะแล้วก็ จ่ายให้กันและการทำประตูเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะใครสนใจลองปรับตามได้เลยนะครับอันนี้ฮะ แล้วก็แทคติกทีมครับแทบจะเหมือนเดิมเลยไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ อาจจะเห็นว่าไปเร็วหน่อยแต่เนื่องจากว่ามีประวัตินะฮะแล้วก็มีการตัดเกรดด้วยนะฮะไฮไลท์มาดูพอสมควรเหมือนเดิมนะครับ มาประวัตินักเตะครับถือว่า ใช้คำว่าดีน่าสนใจนะถือว่าเป็นนักเตะฮอลแลนด์เนี่ย คนแบบเจนแรกๆเลยนะฮะที่เรียกได้ว่าได้รับการยอมรับมากๆนะครับค้าแข่งกับอาแยกอัมสเตอร์ดัมครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาและถือว่าเป็นนักเตะเทวดาเลยนะครับไปอยู่กับ เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยนะมีลอสแองเจลิสแอสเท็กนะครับย้ายกลับมาอยู่สเปนกับลาเวนเต้นะครับแล้วก็ย้ายกลับไปอเมริกาอีกรอบนึงกับวอชิงตันนะครับดิปโลแมตนะฮะน่าจะเป็นมหาลัยหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ย้ายไปอยู่กับอาแจกครับก่อนที่สโมสรสุดท้ายจะเป็นเฟยนูร์ดนะในช่วงของการเป็นกุนซือนะครับผมขออนุญาตเช็คให้แป๊บหนึ่งนะครับว่าโยฮันคราฟเนี่ยเคยค้าแข้งอยู่สโมสรอะไรนะครับโยฮันคราฟเนี่ยหลักๆเลยนะฮะเขาเคย เป็นโค้ชให้กับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็โอ้โหสร้างคุณูปการมากมายกับสโมสรอาแจกนะเอาจริงๆเนี่ย โยฮันคราฟก็เคยเป็นโค้ชให้กับอาแยกอัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับ เอาแล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยถือว่า อ่านกันค่อนข้างยากนะอ่านกันไม่รู้จะอ่านกันยังไงเลยนะครับ มาดูการเป็นโค้ชบ้างดีกว่านี่ฮะอยู่น้อยมากนะครับมาอยู่อาแยกซ์นะครับแล้วก็มาอยู่บาร์เซโลนาแล้วก็เป็นโค้ชให้พิเศษนะครับให้กับ ทีมชาติคาตาโลเนียหรือว่ากาตาลุญญาของสเปนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า สเปนเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายมลรัฐด้วย แบ่งเป็นหลายรัฐด้วยกันนะครับอย่างแคว้นบาสนะฮะแคว้นกาตาลุญญาแคว้นมาดริดอะไรประมาณนี้นะซึ่งแต่ละแคว้นก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็แคว้นคาเตโลเนียเนี่ยหรือว่าคาตาลุญญานะครับก็ถือว่าเป็นแคว้นใหญ่นะแล้วก็เป็นแคว้นดังด้วยนะเนื่องจากมีสโมสรอย่างบาร์เซโลนาอยู่นะครับซึ่ง ก็ได้รับการให้เกียรติโยฮันคราฟอย่างมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะแล้วก็ คืออาจจะนานแหละนะครับประมาณ4ปีที่แล้วแต่ว่า ก็ถือว่า ไม่ ไม่ใช้คำว่าอะไรดีก็ถือว่าน่าเสียดายแล้วก็ ไม่เสียชาติเกิดแล้วกันนะที่ว่าเกิดมาเป็นคนนะครับโอ้โหทำประโยชน์มามากมายเลยนะปัจจุบันนะครับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยตั้งชื่อสนามนะครับเป็นโยฮันครัฟอารีนานะเพื่อให้เกียรติแก่ตำนานผู้ล่วงลับคนนี้เลยนะครับมาเห็นไหมประวัติเขาค่อนข้างเยอะจริงๆนะแล้วก็เรื่องของการตัดเกรดครับความเร็วฮะเอาไป6ดาวครับผมเพิ่งได้จับโยฮันครัฟจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกนะรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ การจบสกอร์ไป6ดาวเหมือนกันถือว่ายิงได้เฉียบคมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับยิงไกลยิงใกล้นะโดยเฉพาะลูกปั่นเนี่ยบอกเลยว่าทีเด็ดมากๆนะครับ เรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยขออนุญาตให้ที่ประมาณ4ดาวครับผมรู้สึกว่า เขาก็เบียดดีนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเพราะรูปร่างผอมครับทำให้อาจจะเบียดได้ไม่ค่อยแบบสุดเท่าไหร่นะครับ สำหรับโยฮันคราฟครับ AI ครับเอาไป5ดาวผมรู้สึกว่า AI ประมาณนี้กับ นักเตะเจนใหม่ๆรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับนักเตะไอคอนนะครับ ไม่น่าเสียดายเลยนะแต่ว่าเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยอาจจะจัดให้อยู่ประมาณสัก4ดาวครับเพราะว่า ราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะ 20,000 กว่า M เนี่ยถือว่าเป็นตัวกลางสูงแล้วนะครับก็เอาไปลองพิจารณากันดูเนาะว่าอยากใช้หรือเปล่าแต่ขอบอกเลยว่าใช้ง่ายแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับคนที่ เป็นแฟนคลับของเขานะครับหรือว่าอยากทำ full team อะไรสักทีมนะฮะโยฮันคราฟเนี่ยอยากให้เป็นตัวที่แบบ ตัวต้นๆเลยที่ทุกคนเลือกได้นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าเล่นใช้งานได้ดีอยู่เลยนะสำหรับโยฮันคราฟครับ โอเคก่อนที่จะไปดูไฮไลท์นะครับเช่นเดิมครับฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะฮะ channel ของเรานะครับสปอนกันมาอย่างยาวนานแล้วนะถ้าเกิดใครสนใจก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับใน first comment นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยครับผม เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของโยฮันคราฟนะครับน่าสนใจมากนะเพราะว่าเขาเป็นกองกลางโทษนะเป็นกองกลางตัวรุกหรือว่าจะเอาไปยืนเป็นหน้าต่ำก็ได้นะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเทียบจากความสามารถเนี่ยเอาเขาไปยืนตำแหน่งไหนก็ได้ในตัวรุกกองหน้ายันกองกลางอ่ะได้หมดเลยปีกเปิกยืนได้หมดนะครับ จากที่เคยเจอมาเคยเห็นคนเอาโยฮันคราฟไปเล่นปีกด้วยนะเรียกได้ว่าโอ้โหแบบ ใช้ความสามารถได้แบบคือมันเขาหลากหลายฮะแล้วดูการใช้ skill move นะผมจำได้ว่าผมเคยเจอพวก นักแข่งอ่ะแล้วใช้โยฮันคราฟนะสู้ไม่ได้เลยนะครับคือเขาเป็นตัวที่ใช้ skill move จบเร็วมากและทีเนี้ยการที่อย่างที่ผมบอกมาตลอดการที่เราเจอคนที่พลิ้วๆน่ะแล้วเจอนักเตะที่แบบ มันพลิ้วตามมือเขาอีกเงี้ยกลายเป็นว่าเราตามเขาไม่ทันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะแนะนำเลยแทบจะปิดวิดีโอคลิปไปเลยก็ได้ครับถ้าเกิดคนที่เลี้ยงบอลเทพๆอ่ะ เล่นไปนะครับโยฮันคราฟเนี่ยใครก็เอาไม่อยู่นะพูดจริงๆคือเขาเป็นนักเตะที่พลิ้วมาก ความเร็วเนี่ย อาจจะไม่ได้เทียบเท่าระดับแบบยูเซบิโอนะครับหรือว่าแบบพวกกาก้านะแต่ก็น้องๆนะจากที่ทดลองเล่นมาผมรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้เป็นรองมากขนาดนั้นนะครับในเรื่องของ speed แบบจังหวะกระชากอะโอเคอาจจะไม่ได้จี๊ดเท่าแต่ว่าถ้าเรื่องของความคล่องตัวอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าโยฮันคราฟเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับในเรื่องของแบบ ความพริ้วอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าจังหวะกระชากที่ผมบอกว่าอาจจะไม่เท่ากาก้าแต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับจังหวะ speed หรือว่าจังหวะ sprint กระชากเนี่ยยังทำได้ดีตามมาตรฐานตัวรุกนะถือว่าเป็นระดับ top ของเกมแล้วล่ะครับสำหรับโยฮันคราฟนะในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับนี่ฮะการจ่ายบอลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะในไฮไลท์นะครับมีหลายช็อตเลยนะครับที่เขา assist สวยๆให้เพื่อนได้เยอะมากๆนะ เป็นตัวที่ AI ในการจ่ายบอลเนี่ยถือว่า ยอดเยี่ยมและดีมากๆที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับจากที่เคยเล่นมานะเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจแหละก็โยฮันคราฟเนี่ย เขาเป็นนักเตะสไตล์แบบสร้างสรรค์เกมอยู่แล้วนี่จังหวะกระชากฮะแล้วพลิ้วมากเป็นตัวที่เอาลงยากมากๆจริงนะสำหรับโยฮันคราฟครับ แล้วมักจะวิ่งเติมตลอดด้วยนะเมื่อกี้กำลังจะบอกคือเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอยู่แล้วแหละสำหรับ สไตล์การเล่นของเขานะครับคือ เลี้ยงบอลหาจังหวะจะส่งจะจ่ายจะยิงได้หมดเลยนะครับสำหรับโยฮันครับหาช่องก็ดี เกือบจับเท่าแบบใช้คำว่าดีอะถ้าเกิดเทียบกับกองหน้าแบบระดับท็อปด้วยกันอ่ะก็สูสีเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีตรงไหนขาดตกบกพร่องนะดูจังหวะกระชากฮะบอลติดเท้ามากนะเรียกได้ว่าเนียนตาฮะแล้วเปิดจากข้างไหนก็ได้ข้อดีสุดๆเลยนะ ตำนานอ่ะหลายๆตัวค่าพลังเยอะมากก็จริงนะครับแต่ว่าเท้าที่ถนัดเนี่ยบางตัวไม่ถนัด2เท้า อย่างกาก้าอย่างเงี้ยเทพก็จริงนะแต่ว่าเท้าซ้ายเขาอาจจะไม่ได้แบบแจ่มมากเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าอย่างโยฮันคราฟอย่างเงี้ยเท้าซ้ายเท้าขวาของเขาอะครับมันเท่ากันแล้วมันเป็นการเท่ากันที่แบบเท่ากันเท่ากันอ่ะคือมันใช้ได้ดีมากๆทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเปิดด้วย เปิดบอลด้วยเท้าฝั่งไหนผมบอกเลยว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะ แล้วก็เรื่องลูกปั่นครับ โอ้โหคือผมนั่นแหละมันเป็นตัวที่ปั่นแบบเทพปั่นในยุคแรกอยู่แล้วอ่ะมาถึงปัจจุบันนะก็ยังเรียกได้ว่า ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่นะครับสำหรับเรื่องของการปั่นนะก็ยังเข้ากับ patch หรือว่า meta นี้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็อันนี้เป็นตำนาน gen เก่าตัวแรกนะฮะที่ลองหยิบมารีวิวกันนะครับถ้าเกิดใครชอบนะก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดคนไม่ค่อยดู <laughs> อาจจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าโหราคาการซื้อตำนานเนี่ยมันก็แพงแพงนะครับก็ขอความเห็นใจด้วยนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับฝากคลิปนี้ฝากช anel ของเราไว้ด้วยครับลาไปแล้วสวัสดีครับ